ย้อนรอยหนึ่งปีโศกนาฏกรรมอิแทวอนเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันว่าจะเกิดขึ้นฝันร้ายในค่ำคืนวันฮาโลวีน วันนี้คมRecap จะพามาย้อนรอยเหตุการณ์รวมถึงถอดบทเรียนดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ โศกนาฏกรรมอิแทวอนย่านท่องเที่ยวชื่อดังของกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ในค่ำคืนของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจากการท่องเที่ยวที่แห่แหนไปเฉลิมฉลอง ในเทศกาลฮาโลวีน เบียดอัดกันในตรอกแคบๆจนล้มทับเป็นโดมิโน และมีคนเสียชีวิตเนื่องจากปอดถูกกดทับทำให้ไม่สามารถหายใจได้กลายเป็นฝันร้ายในช่วงค่ำคืน บทเรียนในวันครบรอบหนึ่งปีมีอะไรบ้าง วันนี้คมRecap จะพามาย้อนเหตุการณ์กันค่ะ ในช่วงค่ำคืนของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ถือว่าเป็นปาร์ตี้ฮาโลวีนครั้งใหญ่ในรอบสามปีอิแทวอน โดยไม่มีกฎข้อบังคับด้านการเว้นระยะห่างหรือการสวมหน้ากากอนามัย จากการผ่อนคลายมาตรการโควิด ผู้คนจึงแห่แหนกันไปเที่ยวงานอย่างท่วมท้น ซึ่งประมาณการยอดนักท่องเที่ยวในอิแทวอนอาจสูงถึง หนึ่งแสน คน ขณะที่ผู้คนกำลังสนุกสนาน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นเกาหลีใต้ เกิดอุบัติเหตุล้มทับกัน ภายในตรอกซอยแคบๆข้างโรงแรมแฮมิลตันที่มีความกว้างเพียง สี่ เมตรเท่านั้น ชนิดที่ว่ายืนเบียดกำแพงทั้งสองฝั่งก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มีคนจากด้านหลังเบียดเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนฝูงคนที่อยู่ด้านหน้าบนเนินล้มลง ทำให้ผู้ที่อยู่ด้านหลังล้มทับกันเป็นโดมิโน หลายคนถูกทับอยู่นานเกือบชั่วโมง กว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือก็ไม่ทันการเสียแล้ว สำหรับยอดผู้เสียชีวิตนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด รายซึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตมีทั้งนักแสดงชื่อดังของเกาหลีอย่างอีจีฮัน และนักศึกษาไทยรวมอยู่ด้วย สาเหตุที่หลายคนแห่แหนกันไปเที่ยวอิแทวอนนั้นเนื่องจากว่าอิแทวอนเป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องไปเยือนให้ได้เมื่อถึงเกาหลีใต้ เพราะเป็นย่านช้อปปิ้งชื่อดังของกรุงโซล ตั้งอยู่ในเขตยงซาน มีระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรที่เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารผับบาร์ที่มีความผสมผสานวัฒนธรรมเกาหลีใต้รวมถึงนานาชาติ โดยเฉพาะในเทศกาลฮาโลวีนจะถูกจดจำว่ามีนักท่องเที่ยวมากที่สุด เพราะจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในทุกๆปี จากที่เห็นได้ว่าจะเคยปรากฏในซีรีส์ชื่อดังอย่างอิแทวอนจนไปที่ถูกพูดถึง แต่ด้วยสภาพพื้นที่ของอิแทวอนที่เป็นซอยแคบๆ ไม่มีทางออก เมื่อมีการรวมตัวเกินกว่าพื้นที่จะรับไหวจึงเกิดโศกนาฏกรรมดังกล่าวขึ้น อย่างไรก็ตามคมRecap ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วรวมถึงการถอดบทเรียน หลังจากนี้ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมติดตามคมRecap ค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ